สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะ เราอยู่กันในเกม Paranormal Asylum นั่นเอง แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าโรงพยาบาลอาถรรพ์นั่นเอง เราสามารถใช้กล้องส่องเพื่อหาผีได้ว่าผีตรงไหน โอเค มันคือกล้องส่องวิญญาณให้ตายเถอะ ได้เวลาล่าแล้วครับ ภารกิจของเรานะครับผมก็คือให้ตามหาเจ้าหุ่นตุ๊กตานั่นเองนะครับผมแน่นอน ได้เวลาหาแล้วครับผม ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็น้องโมจิด้วยนะครับผมที่เข้ามาติดตามเฮ้ย โอ้โห สุดยอด ดูบรรยากาศสิครับท่านผู้ชม ผมไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะกล้าเล่นเกมนี้ ใครมันมาหัวเราะขอเปิดกล้องก่อน อุ้ย ปึ๊บ เราจะลองมาส่องผีกันดูเลย ในนี้มันไม่มีผีเลย โอเค เฮ้ย อะไรวะ นู่น เย้ นี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย เอาอย่างนี้ก็หลอนสิครับ เด็กหัวเราะ ออกไปกูจะเจออะไรปะเนี่ย ให้ตายเถอะ ได้เวลาพากนรกอีกแล้ว ดูจากสภาพโรงพยาบาลนี้ ประตูไม่น่าปิดได้คืน ขอส่องผีก่อน ไม่มีอะไรแล้วครับ ให้ตายเถอะ เจ้าเด็กนี้ล่ะ เฮ้ย อะไรวะ ขอส่องเด็กหน่อย มันคืออะไร มันก็แค่หุ่นตุ๊กตาตัวเดียวนั่นแหละ ให้เราเก็บตุ๊กตาทั้งหมด8ตัว โอ้โห ขนาดที่นี่คือโรงพยาบาลร้างนะ มันยังมีไฟฟ้าให้เราใช้เลย โอ้โห ประตูนี้มีอยู่บานเดียวด้วยครับท่านผู้ชม ผมขอสำรวจที่นี่ ให้ละเอียดกว่านี้ ทำไมห้องนี้มันตันวะ บางอย่างที่นี่ก็ไม่น่าเข้า แต่ทำไมผมถึงกล้าเข้า อุ๊ย อะไรวะ กระตุก โหลดผีแน่ๆ เราสามารถดูแผนที่ได้ เฮ้ย เฮียแล้วไง เฮ้ย อู้ เกือบโดนแล้ว กูมาทางตันด้วย งานไง กูปิดเสียงซาวเลย มันหลอกกันอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย เกินไปเปล่า ให้ตายเถอะ คนยิ่งเส้นตื้นอยู่ หัวใจหยุดเต้น โอ้ให้ตายเถอะ ใครที่กลัวอยู่แล้ว ก็อย่าดูคนเดียวนะครับ แต่กำชับว่าต้องดูเต็มจอนะอุ้ยตกใจหมดเลยเด็ก โอ้โห ก็เราต้องเก็บ เด็ก โอเค ผมต้องพยายามทำเวลาแล้ว ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย ทำไมบรรยากาศที่นี่มันดูวังเวงจังเลยวะท่านผู้ชม เฮ้ย มีเด็ก มีเด็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดี ไม่ดีจริง เฮ้ย นู่นไง ยายป้ามาอีกแล้ว กูหนีก่อน ยายป้ามาอีกแล้ว จวบ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมียายแมงมุม ขอดูก่อนแล้ววะ ขอดูก่อนแล้ววะ เฮ้ย ตกใจหมด ส่องยายป้าจะเป็นไรปะ เฮ้ย ขนลุกครับ ขนลุกครับ ว้า เอาเป็นว่า ใครที่ชื่นชอบเกมนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k.Diy ด้วยนะครับ คลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไม่ไหวจริงๆนะครับผมเอาเป็นว่าสวัสดีปีใหม่เลยนะครับผมคนที่เข้ามาดูนะครับผมก็คือว่าเกมนี้สุดยอดจริง ผมตกใจมากเลยนะครับผมก็ขอบคุณน้องโบจีที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับผมเมื่อวานนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ SC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามก็ ขอบคุณด้วยนะครับผม สามารถทัก สามารถพูดคุยกับผมได้นะครับผมใน ID Line นะครับผมโอเคถ้าใคร อยากจะพูดคุยกับผมนะครับโดยตรงก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคไหมโอเคนะครับผมมี อะไรก็สามารถ มา ติดตามได้แล้วก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ยิงนะครับโอเคสวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่ครับรักทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ